โอ้ตัวละสี่สิบ โอ้ครับครับ อันนี้ตัวละห้าร้อยนะจ๊ะนี่อันนี้ตัวละร้อยยี่สิบ ตัวเล็กยี่สิบนะจ๊ะ อันนี้หนึ่งร้อยนะจ๊ะนี่ อ๋อ สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยนี่ปลาตู้ปลาตู้ปลาโชว์ในตู้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ อ๋อนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ ตักเลยได้ปะ เยอะมาก สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้ตัวละสองร้อย ปลาสวยๆ ดูมุมนี้เนาะทุกคน ตัวละหนึ่งร้อยนะจ๊ะทุกคนตัวใหญ่มาก ตัวหกสิบ อันนี้ปลาเลยครับไหมคะหรืออะไร
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ <laughs> ตัวใหญ่มากตัวหกสิบอันนี้ตัวละสิบ
เลี้ยงอย่างนี้อ่ะเลี้ยงให้มันโตเรื่อยก็ใหญ่
อ๋อค่ะ
เลี้ยงตัวใหญ่ไปมันไม่สนุก
อ๋อค่ะ ต้องทำบ่อใหญ่ๆเนาะ